เอฟ ซี ต่างประเทศซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับซื้อสดไม่เก็บแวตส่งฟรี กำแพงเพชรป่ะ ส่งฟรีกำแพงเพชรนี่แล้วส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับกับตัวนี้ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ก็อย่างที่เราแจ้งให้ทราบเลยถามว่าต่างลูกค้าต่างต่างประเทศซื้อได้ไหมซื้อได้ นะครับก็ซื้อสดเอาหรือว่าหาคนอื่นมากู้แทนอย่างเงี้ยได้ นะครับเนี่ยดู นะครับให้ให้สามีภรรยามากู้ได้ นะครับให้ลูกให้คุณพ่อมากู้ได้นะเพราะรายได้เราชาวต่างต่างประเทศเยอะอยู่แล้วนะครับทำงานต่างประเทศรายได้ดีอยู่แล้ว นะครับ นะครับถาดหลังเรียบร้อยนะสภาพสมบูรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยยางเยิงต้องดูเปิดยางให้ลูกค้าดูหน่อยเออ นี่ มียางไปนะ เราต้องเปิดให้ดูทุกคัน การการผิดพลาดทางเทคนิค นะครับล็อกเด็กมีนะครับอยู่ตรงนี้นะ นะป้องกันเด็กเปิดเด็กปิดนะครับ เออ นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงห้องเครื่องกันนะครับปรับสภาพมาสวยแล้วกำแพงเพชรกี่ชั่วโมงถึงแล้วพี่มาศ ห้าชั่วโมงถึงวันนี้ถึงแล้วปะ ห้าชั่วโมงถึง นี่ออกกี่โมงเนี่ยโอ้โหบ่ายๆก็ถึงแล้วดินะครับดูห้องเครื่องสวยนะครับ นะครับสวยนะ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับถ้าอยากได้แบบนี้มาเอาได้เลยที่ ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับมาซื้อได้เลยหรือว่าซื้อขายออนไลน์ได้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าไม่เห็นรถอยู่แล้วอยู่ต่างประเทศนะครับก็ซื้อขายออนไลน์แล้วก็ชำระเงินสดแล้วก็เล่มก็พร้อมโอนให้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาอ่ะไปเดี๋ยวขึ้นรถกันนะครับขึ้นรถกันมา จะดึงนะครับเป็นกุญแจ keyless start นะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทเนอร์ นะครับ กำลังนำลูกค้าทุกกำลังนำทุกท่านเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ไปครับ ไปผูกกำแพงเพชรกัน นะครับไปกำแพงเพชร โอเคนะครับ ระบบกระจกนะครับ นะครับเปิดปิดได้ชัดเจนนะ นะครับเปิดปิดได้ชัดเจนนะ นะครับ สี่บานเปิดปิดได้นะครับกระจกข้างพับได้นะโอเคคราวนี้ก็โดยพื้นฐานแล้วก็แอร์ แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับแอร์เย็นอยู่แล้ว นะครับเวลาตรงเก้าโมงสี่สิบนะครับ เอ่อเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ฟัง โอเคนะครับวิทยุใช้ได้นะ ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็กล้องหลังนะครับชัดเจนนะครับ ปรับได้ สามสี่ ระดับนะครับก็ไม่น่ามีประเด็นอะไร นะครับก็ระบบแอร์เย็นเชียบ นะครับเย็นเชียบนะครับออกจากผมไป เอ้ย แอร์เย็นเพลงต้องเพราะนะครับออกจากผมไปไม่ได้หรอกนะครับโอเคส่งฟรีกำแพงเพชรกันไป นะครับก็ ระหว่างนี้ก็ รอพี่ถึงวันนี้ได้ไหมห้าห้าชั่วโมง บ่ายสองบ่ายสามถึงนะโอ้โหเอ้ย ลูกค้าดีใจแน่เลยนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับซื้อสดแล้วก็เล่ม มีเล่มด้วยอ่ะครับ นะครับก็ซื้อสดเล่มพร้อมโอนก็เราก็ดำเนินการโอนเล่มไปชื่อลูกค้าพอจ่ายเงินครบอะไรปุ๊บผมก็ โอนรถให้ให้ลูกค้าได้เลยสะดวกสบายง่ายแล้วก็เงื่อนไขน้อยนะครับ ก็ส่งฟรีเหมือนเดิมกำแพงเพชรก็ส่ง ตอนแรกลูกค้า คุณแม่พัฒนาบอกว่าจะส่ง สุวรรณภูมิแหมแต่ลูกค้าเปลี่ยนใจบอกไปกำแพงเพชรดีกว่านะได้ครับก็อยากได้ยังไงก็แจ้งผมมาผมก็ไปให้พี่หมดไม่ดื้อนะครับ ขึ้นเลยพี่ ยืนโพสท่าอยู่ ส่งฟรีทั่วไทยปะกำแพงเพชร นะครับถ้าเกิดใครอยากได้อย่างนี้สไลด์ไปถึงหน้าบ้านท่าน นะครับ มันก็ไม่ได้ไกลเกินฝันอะไร นะครับมันไม่ได้ไกลอะไรมากมาย เห็นไหมครับ โอ้ เดี๋ยวลื่น นะครับไปแล้วนะ นะกำลังนำรถท่านส่งกำแพงเพชร ถ้าท่านท่านลูกค้าทุกท่านที่ไหนอยากได้รถจังหวัดไหนนะครับก็ซื้อขายได้เลยก็ออนไลน์นะไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะจัดไฟแนนซ์ผมก็ส่งให้ให้ ไปนะครับ โอ้ นะครับก็ตามนี้ได้เลยก็ ทุกอาชีพนะครับถ้าเกิดใครอยากผ่อนก็ทุกอาชีพสามารถกู้ได้จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับแล้วเจอกันอีกทีนะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชร